ข้อความในคัมภีร์ขุททกนิกายพุทธวงศ์ วงของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าวิปัสสี นางว่ากัปที่เก้าสิบสองผ่านไป คือลักษณะนับถอยหลังอ่ะนะถอยหลังมา สี่อสงไขยสามอสงไขยสองอสงไขยหนึ่งอสงไขยแล้วก็ไล่มาถึงแสนกัป นะกัปที่สองแสนสามแสนสี่แสนอะไรไม่มีมีแต่ไม่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น มีเมื่อแสนกัปแล้วก็ถอยลงมาสามหมื่นกัปบ้างหมื่นพันพันแปดร้อยกัปบ้างถอยหลังมาเก้าสิบสี่กัปบ้างเก้าสิบสองกัปมาถึงเก้าสิบเอ็ดกัป เป็นกัปที่ชิดกันเนี่ยหายากนะกัปที่กัปก่อนก็มีพระพุทธเจ้ากัปหลังก็ยังมีพระพุทธเจ้าเนี่ยนะหายาก โดยมากก็ว่างสามสิบกัปมั่งหกสิบกัปมั่ง หมื่นกว่ากัปบ้างแสนกว่ากัปบ้างหลายแสนกัปบ้าง เป็นอสงไขยบ้างเนี่ยนะมีแต่นานๆแบบนั้น แต่ว่าใกล้ๆกันแบบกัปที่แล้วก็มีพระพุทธเจ้ากัปนี้อีกก็มีพระพุทธเจ้าหายาก อันเมื่อเก้าสิบสองกัปผ่านไปก็ย่างเข้าสู่กัปที่เก้าสิบเอ็ด บอกว่าต่อจากสมัยพระพุทธเจ้าพุทธพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ผู้สูงสุดแห่งสัตว์สองเท้าพระองค์ผู้มีจักษุก็อุบัติขึ้นในโลก พระพุทธเจ้าทำลายกระเปาะไข่คืออวิชชา พระองค์มักจะเปรียบการตรัสรู้ธรรมของพระองค์เหมือนกับ โลกเหมือนอย่างว่าไข่ไก่แปดฟองสิบสองสิบฟองหรือสิบสองฟอง นะ ลูกไก่ตัวนะไก่ลูกขอไปไข่ตัวใดที่แม่ไก่กกดี ก็จะฟักดีเนี่ยนะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า แม่ไก่เนี่ยกกดี ยางทั้งหลายที่อยู่ในภายในก็ค่อยๆแห้งไปแห้งไปลูกไก่ก็ค่อยๆโตขึ้นจะงอยเอ่อเรียกว่าอะไรนะจะงอยปากพวกกรงเล็บกรงขาอะไรก็จะค่อยๆมีกำลังยิ่งขึ้นเล็บเท้าเป็นต้นก็จะแข็งแรงปีกก็ค่อยๆมีในที่สุด ตัวกระเปาะไข่ก็ค่อยๆบางไปเรื่อยๆเยื่อใยก็บางในที่สุดก็เจาะ กับอ่านะกระเปาะหรือว่าเจาะเปลือกไข่ออกมาได้ พระองค์ก็เหมือนกันพระองค์นั้น ถูกโลกคืออวิชชานี่ห่อหุ้ม ในที่สุดพระองค์ก็ เรียกว่าทำลายกระเปาะฟองแห่งอวิชชา เรียกว่าสู่โลกที่มีปัญญาเห็นอริยสัจตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็เสด็จไปกรุงพันธุมดีเพื่อประกาศพระธรรมจักร หลังจากที่เป็นพระพุทธเจ้าแล้วปณิธานเจตนาก็ไม่ลืมว่าตรัสรู้แล้วจะให้ผู้อื่นตรัสรู้ตาม พระผู้นำพระองค์ก็ยังพระโอรสและบุตรปุโรหิตทั้งสองให้ตรัสรู้ อภิสมัยครั้งที่หนึ่งกล่าวไม่ได้ถึงจำนวนผู้ตรัสรู้ธรรม ต่อมาอีกพระผู้มีพระยศหาประมาณไม่ได้ทรงประกาศสัจจะณเขมิเขมะมิคทายวันนั้นอภิสมัยครั้งที่สองก็ได้มีแก่สัตว์ แปดหมื่นสี่พัน บุรุษ แปดหมื่นสี่พัน บวชตามเสด็จพระสัมพุทธเจ้าผู้มีพระจักษุทรงแสดงธรรมโปรดบรรพชิตเหล่านั้นที่ถึงพระอาราม บรรพชิตแม้เหล่านั้นฟังธรรมของพระองค์ซึ่งตรัสประทานโดยอาการทั้งปวงก็บรรลุธรรมอันประเสริฐอภิสมัยครั้งที่สามก็ได้มีแก่บรรพชิตเหล่านั้นคือ แปดหมื่นสี่พัน พระวิปัสสีพุทธเจ้าผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ทรงมีสันนิบาตการประชุมพระสาวกขีณาสพผู้ไร้มนทินผู้มีจิตสงบผู้คงที่สามครั้ง ประชุมพระสาวกครั้งแรก แสนแปดหมื่นหกพัน นะ ส่วนครั้งที่สองมีจำนวนหนึ่งแสน เรียกว่าแสนหนึ่งก็แปลว่าหนึ่งแสนนะนะ ครั้งที่สองเนี่ยประชุมอรหันตสาวกหนึ่งแสนประชุมครั้งที่สามสาวกแปดหมื่น นะพันอันนี้เป็นการประชุมครั้งที่สามของพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงรุ่งโรจน์อยู่ท่ามกลางหมู่ภิกษุณเขมมิคทายวันนั้น พระพุทธเจ้าวิปัสสีเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นพระพุทธเจ้าที่มี พระพุทธเจ้าของเรากล่าวถึงค่อนข้างบ่อย นะกล่าวบ่อย กล่าวทั้งในอาตานาติยสูตรกล่าวทั้งในมหาปทานสูตรพระองค์ก็แสดงถึงพระพุทธเจ้าเริ่มตั้งแต่โดยมากจะแสดงถึงพระพุทธเจ้าวิปัสสีขึ้นมานะพระวิปัสสีพุทธเจ้านี่จะค่อนข้างจะกล่าวบ่อย หรือว่าขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์โดยมากก็นับตั้งแต่พระพุทธเจ้าวิปัสสี และก็สาวกของพระพุทธเจ้าวิปัสสีก็ยังมีเหลืออยู่ แต่ว่าเหลืออยู่ที่สุทธาวาสเนี่ยนะอันพรหมอนาคามีสาวกของพระวิปัสสีก็ยังมีอยู่ พรหมนี้เขาอายุหลายเป็นหมื่นกัปเนี่ยขออภัยหลายร้อยกัปผ่านผ่านไปเพิ่งเก้าสิบเอ็ดกัปก็เหมือนว่าไม่ไม่นานเนี่ยนะเพราะอายุท่านตั้งหลายร้อยกัปเนี่ยนะ ก็มีการเลื่อนชั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะอายุท่านหลายร้อยกัปพันอายุ ถ้ารวมกันเนี่ยนะอย่างชั้นแรกก็ประมาณห้าร้อยกัปขึ้นอ่ะห้าร้อยอายุยาวขนาดนั้นถ้าอยู่จนสิ้นอายุไขก็นาน มันสาวกของพระพุทธเจ้าวิปัสสีนี่ยังมีอยู่แต่โดยมากอยู่ในฐานะพระอนาคามีหรือพระอรหันต์เนี่ยนะ ต่อไปพูดถึงการประชุมอรหันตสาวกเนี่ยนะสาวกสันนิบาตเพื่อแสดงโอวาทปาติโมกข์ ว่าครั้งแรก หนึ่งแสนแปดหมื่น ครั้งที่สอง หนึ่งแสน ครั้งที่สาม แปดหมื่น ฝ่ายพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยนะชาตินั้นเป็นพญานาค จริงแล้วเมื่อเก้าสิบเอ็ดกัปที่ผ่านมาเนี่ยเป็นกัปที่พระพุทธเจ้าของเราทุกทรมานมากเลยนะพระโพธิสัตว์ทุกทรมานมาก เป็นกัปที่ลองผิดลองถูกชนิดร้ายแรง นะรุนแรงแล้วก็หนักสาหัสยิ่งกว่าชาติที่เป็นชาติสุดท้ายนี่อีก เพราะชาตินั้นไม่ได้ตรัสรู้เนี่ยนะชาตินั้นไม่ได้ตรัสเมื่อกัปนั้นไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแต่พระองค์เนี่ยบำเพ็ญเพียรทำทุกขกิริยาหลายๆอย่างที่ทรมานมากเนี่ยนะไม่ได้ทรมานน้อยกว่าชาตินี้เลย นะไม่ได้น้อยกว่าชาติสุดท้ายนี้เลยเมื่อเมื่อเก้าสิบเอ็ดกัปที่แล้วเดี๋ยวเราไปเรียนมหาสีหนาสูตรจะรู้ว่าเหตุการณ์ที่ทุกทรมานของพระพุทธเจ้าตอนที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์เมื่อเก้าสิบเอ็ดกัปนั้น สาหัสขนาดไหนว่างั้นนะ จนเรียกว่าสีหนาหรือว่าโลมหังสนสูตรบอกว่าคนฟังขนลุกเลยว่าโอ้โหอยู่ได้ยังไงเนี่ยทนอยู่ได้ยังไงขนาดนี้ ท่านกัปนี้เนี่ยพระองค์ก็เป็นพญานาคเนี่ยนะ สมัยนั้นพระโพธิสัตว์เป็นพญานาคชื่อว่าอตุละอตุละแปลว่าช่างไม่ได้ตุละก็คือตุลาตุลาก็คือแต่ช่างนะนะ ช่างได้ตุลาการแต่นี้พระโพธิสัตว์ช่างไม่ได้ มีฤทธิ์มากมีบุญ ก็ถือว่ามีบุญสร้างสมมาแล้วเท่าไหร่ สี่อสงไขย เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ประมาณกี่กับเก้าสิบเอ็ดกับ ร้อยหารอะไรนะร้อยเอาออกเก้าสิบเอ็ดเหลือเท่าไหร่ เก้าร้อยเก้ากับ นะก็ถือว่ามีบุญมากนะสั่งสมบุญมาเยอะละแต่ว่าก็ยังไปเกิดเป็นพญานาค พระองค์นี้มีรัศมีรุ่งโรจน์แวดล้อมด้วยนาคหลายโกฏเนี่ยนะ แม้ถ้าตอนกลับร่างเป็นงูหมดมีงูเป็นบริวารหลายโกฏนี่หนักใจเหมือนกันนะแต่ตอนที่แปลงเพศเป็นมานพหนุ่มสาวน้อยเขายังชั่วหน่อยนะถ้าเป็นแหมงูบริวารยั่วเยี่ยเลยในหลายโกฏนี่หนักใจเหมือนกันนะเขามาทำใจไม่ได้ไปดูฟาร์มงูไม่ได้ เห็นแล้วขนลุกเลยนะเห็นฟาร์มงูแล้วขนลุกเลยนะ นั่นก็ถ้ามีบริวารในโรงแรมเอ้ยเป็นพญานาคเก้าโกฏแม่มีพญานาคบริวารเป็นโกฏโกฏเลยนะ เคยดูแต่ในหนังงูเยอะๆเนี่ยแหมสะดุ้งเลยนะขนลุกเลยกลัวมากเลยนะไม่จำเป็นอย่าเห็นเลยว่างั้นดีที่สุดเหมือนกัน เห็นแล้วไม่สบายใจ แต่ว่าพญานาคก็อยู่นะสังคมสิ่งแวดล้อม ที่เรียกว่าเนรมิตอัตภาพกึ่งทิพย์นั่นแหละ ตอนนั้นได้ทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกก็เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าผู้เจริญที่สุดในโลก ครั้นเข้าไปเฝ้าแล้วก็นิมนต์พระวิปัสสีสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าแม้พระองค์นั้นประทับนั่งท่ามกลางภิกษุสงฆ์ก็พยากรณ์พระองค์ว่าเก้าสิบเอ็ดกัป นับแต่กัปนี้ไปท่านผู้นี้จะเป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเนี่ยนะแม้แต่พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยพญานาคก็นิมนต์ไปทำบุญ ยกตัวอย่างเหมือนสมัยที่พระองค์เนี่ยนะไปโปรด กษัตริย์เมืองไผ่สาลีหรือไปโปรดเมืองไผ่สาลีที่ไปแสดงรัตนสูตรเป็นต้นตอนที่กลับมาเนี่ยนะตอนที่กลับมาเนี่ย พญานาคก็ได้ทำพุทธบูชามนุษย์ทำพุทธบูชาพญานาคก็ทำ พุทธบูชาไล่ตั้งแต่พญานาคพุทธบูชามนุษย์ทำพุทธบูชาพญานาคนิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมกับภิกษุสงฆ์ไปฉันด้วยนะถัดจากนั้นมนุษย์ก็นิมนต์ไปฉันอย่างที่เมืองไผ่สาลีแล้วก็เทวดาก็นิมนต์ไปฉันอีกหลายชั้นเนี่ยนะ ในในข้อความในปกิณกะเนี่ยนะในเรื่องปกิณกะของพระพุทธเจ้าอ่ะ มันพญานาคก็มีการทำบุญมาทุกยุคทุกสมัยนะ พญานาคโพธิสัตว์เนี่ยครั้นเข้าไปเฝ้าแล้วก็นิมนต์พระวิปัสสีสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พระองค์ก็ประทับพยากรณ์พยากรณ์ว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยนะเกิดในกำเนิดพญานาคหลายชาติด้วยกัน นะภูริทัตตชาดกสังคปาละชาดกจำปยะชาดกชาติเหล่านี้ก็เป็นพญานาค แต่ก็อย่างว่าพระองค์จะเกิดอยู่ณภพใดๆก็ตามสิ่งที่ไม่ลืมก็คือการเจริญกุศล นะไม่ลืมนะก็คือก็แปลว่าคนที่ยังท่องอยู่ในวัฏฏะยังเที่ยวไปในวัฏฏะก็ไม่ใช่ว่าจะทำบุญได้บริสุทธิ์ตลอดไปก็ บางครั้งก็ต้องเปื้อนบาปบ้างนี้บาปมันก็คือบาปบาปก็ให้ผลคุณจะมีบุญมาขนาดไหนก็ตามเถอะถ้าบาปมันให้ผลมันก็ให้ผลได้ มันบาปเหล่านั้นให้ผลแต่ความที่เป็นผู้มีปุพเพกตปุญญาตาสั่งสมบุญมามากไปเกิดเป็นพญานาคก็ไม่ได้ประมาทในการเจริญกุศลยิ่งทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกเนี่ยนะ ก็ยิ่งมีศรัทธายิ่งขึ้นก็บอกว่ากลุ่มสัตว์เดรัจฉานที่บูชาพระพุทธเจ้าที่สุดคือพญานาค นะเพราะโดยวัดทั่วๆไปนิยมสร้างรูปพญานาคนะเป็นพญานาคเฝ้านะนะพญานาคเฝ้าเจดีย์ดูแลเจดีย์อะไรเป็นต้นเนี่ยนะกลุ่มพญานาคนั้นจะได้รับการยอมรับมาก ไทยเราเรียกว่าพญานาคจีนเรียกมังกรเนี่ยนะจะเป็นผู้กระดูแลอย่างโบสถ์หลายๆแห่งก็นิยมสร้างพญานาคล้อมดูแลป้องกัน นะบ้างสร้างพญานาคเป็นบันไดทางขึ้นบ้างเป็นต้นเนี่ยนะเหมือนกับพญานาคมาต้อนรับก็ค่อนข้างเคารพพญานาคเนี่ยนะแต่ก็เป็นนับว่าเป็นพวกอเหตุกสัตว์บรรลุไม่ได้ พระพุทธเจ้าวิปัสสีพยากรณ์พญานาคอตุละโพธิสัตว์ว่า พระองค์นั้นจะออกจากออกอภิเนษกรมจากกรุงกบิลพัสอันน่ารื่นรมตั้งความเพียรทำทุกรกิริยาพระตถาคตประทับนั่งที่โคนต้นอาชาปาละนิโครรับข้าวมธุปายาสก็เสด็จเข้าไปยังฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา พระชินเจ้าพระองค์นั้นเสวยข้าวมธุปายาสที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราเสด็จดำเนินตามทางอันดีที่เขาจัดแต่งเอาไว้เข้าไปยังโคนโพพฤกษ์ จากนั้นพระผู้มีพระยศใหญ่ทรงกระทำประทักษิณโพธิมันทสถานอันยอดเยี่ยมตรัสรู้ณโคนโพพฤกษ์ชื่อว่าต้นอัสสัตถะ ท่านผู้นี้จักมีพระชนนีพระนามว่าพระนางมายาพระชนกพระนามว่าพระเจ้าสุทโธทนะท่านผู้นี้จักมีพระนามว่าโคตมะพระองค์จักมีอัครสาวกชื่อว่าพระโกริตะและอุปติสสะผู้ไม่มีอาสวะปราศจากราคะมีจิตสงบตั้งมั่น พุทธอุปถากชื่อว่าพระอานันทะจักบำรุงพระชินเจ้าผู้นี้ จักมีอัครสาวิกาชื่อว่าพระเขมาและพระอุบลวรรณาผู้ไม่มีอาสวะปราศจากราคะมีจิตสงบตั้งมั่นโพพฤกษ์ต้นไม้ที่ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเรียกกันว่าต้นอัสสัตถะ อัครอุปถาชื่อว่าพระจิตตะและหัตถะอลวกะอัครอุปถายิกาชื่อว่านันทมาตาและอุตรา พระโคดมผู้มีพระยศพระองค์นั้นมีพระชนมายุร้อยปี เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายฟังพระดำรัสพุทธพยากรณ์ของพระพุทธเจ้าวิปัสสีผู้ไม่มีผู้เสมอ ผู้แสวงหาคุณยิ่งใหญ่ ก็ปลาบปลื้มใจว่าท่านผู้นี้จะเป็นหน่อพุทธางกูล หมื่นโลกธาตุพร้อมทั้งเทวโลกก็โห่ร้องปรบมือหัวเราะร่าเริงประคองอัญชลีนมัสการกล่าวว่า ถ้าหากว่าพวกเราพลาดจากพระศาสนาของพระโลกนาถพระองค์นี้นะในอนาคตพวกเราก็จะอยู่ต่อหน้าท่านผู้นี้ มนุษย์ทั้งหลายเมื่อข้ามแม่น้ำพลาดท่าข้างหน้าก็ถือเอาท่าข้างหลังเพื่อจะข้ามแม่น้ำฉันใดพวกเราทั้งหมดถ้าหากว่าพลาดผ่านพ้นจากชินะศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ในอนาคตขอให้พวกเราได้อยู่ต่อหน้าท่านผู้นี้ฉะนั้น ฝ่ายพระโพธิสัตว์พญานาคฟังพระดำรัสของพระพุทธเจ้าแล้วก็ยิ่งมีใจเลื่อมใส อธิษฐานข้อวัดให้ยิ่งยวดขึ้นไปเพื่อบำเพ็ญบารมีสิบให้บริบูรณ์ ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าวิปัสสีว่าพระองค์ผู้แสวงหาคุณยิ่งใหญ่มีนครเป็นที่เกิดชื่อว่าพันธุมดีพระชนกพุทธบิดาพระเจ้าพันธุมะพระชนนีพระพุทธมารดาพระนางพันธุมดี พระองค์ทรงครองคฤหัสถ์วิสัยอยู่ แปดพัน ปีมีปราสาทชั้นเยี่ยมสามหลังชื่อว่านันทสุนันทะและสิริมา พระองค์มีพระสนมกำนันที่แต่งกายงาม สี่หมื่นสามพัน นาง มีอัครมเหสีพระนามว่าพระนางสุทัศนา มีพระโอรสพระนามว่าสมวัตขันธะเนี่ยนะ พระชินะพุทธเจ้าทรงเห็นนิมิตสี่ออกอภิเนษกรมด้วยญาณคือรถทรงตั้งความเพียรแปดเดือนเต็ม พระมหาวีระวิปัสสีผู้นำโลกสูงสุดในนรชนอันท้าวมหาพรหมทูลอาราธนาแล้วทรงประกาศพระธรรมจักรณมิคทายวัน พระวิปัสสีพุทธเจ้าผู้แสวงคุณยิ่งใหญ่ทรงมีพระอัครสาวกชื่อว่าพระคันดะและพระติสสะ ส่วนพระพุทธอุปถากชื่อว่าพระอโศกะ มีอัครสาวิกาชื่อว่าพระจันทาและพระจันทมิตา โพพฤกษ์ต้นไม้ที่ตรัสรู้ของพระองค์ชื่อว่าต้นปาตลี มีอัครอุปถากชื่อว่าปุณัพสุมิตะและก็พระนาคะ คือนาคะอุบาสกนะมีอัครอุปถายิกาชื่อว่าสิริมาและอุตรา พระวิปัสสีพุทธเจ้าผู้นำโลกสูงแปดสิบศอกพระรัศมีของพระองค์แผ่ซ่านไปโดยรอบเจ็ดโยชน์ ในยุคนั้นมนุษย์มีอายุ แปดหมื่น ปีพระพุทธเจ้ามีพระชนยืนตลอดกาลเท่านั้น จึงทรงยังหมู่ชนเป็นอันมากให้ข้ามโอคะ พระองค์เปลื้องเทวดาและมนุษย์จากเครื่องผูกและทรงบอกปุถุชนนอกนี้ให้รู้ทางและไม่ใช่ทางอันนั้นให้บอกว่ามรรคข้อปฏิบัติและไม่ใช่ข้อปฏิบัตินั่นเอง พระองค์พร้อมทั้งพระสาวกครั้นแสดงแสงสว่างแล้วนะคือแสงสว่างคืออริยมรรคแสงสว่างคือปัญญาเสร็จแล้วพระองค์ก็แสดงอมตะบทคือพระนิพพานเมื่อประกาศอริยมรรคและพระนิพพานพระองค์ก็รุ่งรุ่งรุ่งเรืองแล้วก็ดับขันธปรินิพพาน เหมือนกองไฟลุกโพลงแล้วดับไปฉะนั้น พระวรฤทธิ์อันเลิศพระบุญญาธิการอันประเสริฐพระวรลักษณ์อันบานเต็มที่ทั้งสิ้นนั้น ก็อันตรธานสิ้นไปสังขารทั้งปวงก็ว่างเปล่าแน่แท้ นะอย่างพวกเรานี่อีกร้อยปีข้างหน้าหรืออะไรบ้าง นะกระดูกเขาก็เอาไปบดทำอะไรหมดแล้วก็ไม่รู้ พระวิปัสสีพุทธเจ้าผู้เลิศในนรชนทรงมีพระวีรทรงเป็นพระวีรบุรุษ เสด็จดับขันธปรินิพพานณพระวิหารสุมิตาราม พระวรสถูปสถูปอันประเสริฐหรือเจดีย์อันประเสริฐของพระองค์นั้นณวิหารนั้นสูงเจ็ดโยชน์ ส่วนรายละเอียดในอรรถกถามัทุรัฐวิลาสินีกล่าวว่าต่อภายหลังผ่านไปเนี่ยนะกับที่เก้าสิบสองผ่านไปถึงกับที่เก้าสิบเอ็ดพระ ปุสสะ ในกับที่เก้าสิบสองก็ อันตรธานไปทั้งกับก็อันตรธานพระพุทธเจ้าก็อันตรธานก่อนกลับมานานแล้วงั้น ก็ถอยหลังไปเก้าสิบเอ็ดกับนับจากกับนี้ไปพระพุทธเจ้าพระศาสดาพระนามว่าวิปัสสีวิปัสสีแปลว่าผู้เห็นแจ้ง นะผู้เห็นแจ้งในธรรมทั้งปวง รู้หมดอ่ะแต่ฉลาดมากเลยนะอะไรก็รู้หมดอ่ะ พระองค์ทรงทราบกับทั้งปวงทรงมีพระทรงมีความดำริยินดีแต่ประโยชน์ของสัตว์อื่น ความคิดของพระองค์ว่าจะช่วยให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ได้อย่างไรจะช่วยให้ผู้อื่นมีความสุขได้อย่างไร พระพุทธเจ้าวิปัสสีก็อุบัติขึ้นในโลก พระองค์ทรงบำเพ็ญพระบารมีทั้งหลายและบังเกิดในภพสวรรค์ชั้นดุสิต นะคือพระก็ให้ทานเช่นกับพระเวสสันดรแล้วก็ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตอยู่ในดุสิตอันรุ่งโรจน์ด้วยแสงซ่านแห่งมณีรัตนะเป็นอันมากครบอายุไขในสวรรค์ชั้นดุสิตก็จุติจากชาตินั้นถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนางพันธุมดีอัครมเหสีของพระเจ้าพันธุมะ พระองค์มีพระญาติมากเนี่ยนะณกรุงพันธุมดีอยู่ในพระครรภ์กำหนดครบถ้วนทศมาสสิบเดือนก็ประสูติจากพระครรภ์พระชนนีณเคมิกขทายวัน เหมือนดวงจันทร์เพ็ญออกจากกลีบเมฆสีเขียวคราม ในวันรับนามหรือวันขนานพระนามของพระองค์โหรผู้ทำนายลักษณะและพระประยุรญาติ ก็เห็นพระองค์เนี่ยหมดจด เพราะเว้นจากความมืดที่เกิดจากการกระพริบตา คือพระองค์เนี่ยไม่กระพริบตานะ ในระหว่างทั้งกลางวันและกลางคืน จึงเฉลิมพระนามว่าวิปัสสีเพราะเห็นได้ด้วยตาที่เปิดแล้ว หรืออีกในหนึ่งบางอาจารย์บางท่านก็เล่าว่าพระนามว่าวิปัสสีเนี่ยเพราะพึงวิจัยค้นหาย่อมเห็นพระองค์ครองคฤหัสถ์วิสัยอยู่ แปดพัน ปีคำว่าวิปัสสีเนี่ยแปลว่าวิจัยหรือค้นหาอริยสัจก็ได้นะ พระวิปัสสีนั้นครองฆราวาสมีปราสาทสามหลังชื่อว่านันทะสุนันทะและสิริมา พระสนมกำนันสอแสนสองหมื่นนางมีพระนางสุ สุทัศนาเทวีเป็นประมุขพระนางสุทัศนาเรียกกันว่าพระนางสุตนูก็มี ล่วงไป แปดพัน ปีเมื่อพระโอรสของพระนางสุตนูเทวีพระนามว่าสมวัตขันธะทรงสมภพ พระองค์ก็เห็นนิมิตทั้งสี่ก็เสด็จออกมหาอภิเนษกรมด้วยรถเทียมม้า พระองค์นี้ทรงผนวดบุรุษ แปดหมื่นสี่พัน คนก็บวชตามเสด็จ พระมหาบุรุษนั้นอันภิกษุเหล่านั้นแวดล้อมแล้วบำเพ็ญเพียรอยู่แปดเดือนนะนะบำเพ็ญทำนะบำเพ็ญเพียรสร้างบุญกุศลเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยแปดเดือน ในวันวิสาขปุรมีพระองค์ก็เสวยข้าวมธุปายาสที่ธิดาสุทัศนเศรษฐีถวาย พระองค์พักกลางวันณสารวันที่ประดับด้วยไม้ดอกด้วยด้วยดอกไม้เนี่ยนะต้นไม้เนี่ยเต็มไปด้วยออกดอกออกช่องงดงาม ตอนเย็นพระองค์ก็รับหญ้าแปดกรรมที่คนเฝ้าไร่ข้าวเหนียวชื่อว่าสุชาตะถวาย พระองค์เห็นโพพฤกษ์หรือต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้ชื่อว่าปาตลีคือต้นแคฝอย ที่ออกดอกพระองค์ก็เข้าไปยังโพพฤกษ์ต้นนั้นณด้านทิศทักษิณ ที่จริงบอกว่าเข้าไปตอนแรกเนี่ยนะก็เข้าไปในด้านทิศทักษิณก่อนวันนั้นลำต้นอันเกลากลมของต้นปาตลีบุตรนั้นชลูดสูงขึ้นไปห้าสิบศอกกิ่งเนี่ยขยายออกห้าสิบศอกสูงร้อยศอกในวันนั้นนั่นเองต้นปาตลีนั้นน่ะนะต้นแคฝอยนั้นก็ออกดอกดารดาษไปหมดทั้งต้น เริ่มตั้งแต่โคนต้น ดอกทั้งหลายก็มีกลิ่นหอมอย่างยิ่งเหมือนผูกไว้เป็นช่อ ไม่ใช่ปาตลีต้นเดียวเท่านั้นที่ออกดอกในวันนั้นแม้ปาตลีทั้งหมดในหมื่นจักรวาลก็ออกดอกด้วย ไม่ใช่ต้นปาตลีอย่างเดียวเท่านั้นแม้ต้นไม้กอและไม้เถาทั้งหลายในหมื่นจักรวาลก็ออกดอกบาน แม้มหาสมุทรก็ดารดาษไปด้วยดอกบัวปกติทะเลนี่ไม่มีบัวหรอกแต่วันนั้นเป็นวันอัศจรรย์ที่เรียกว่าทะเลเนี่ยเต็มไปด้วยดอกบัว นะบัวสายดอกอุบลโกมุตห้าสีแล้วก็น้ำทะเลก็เป็นน้ำที่เป็นน้ำเย็นอร่อย ในระหว่างหมื่นจักรวาลทั้งหมดเนี่ยนะ เกลื่อนกล่นไปด้วยธงและมาลัยเพราะพระองค์เนี่ยบูชาด้วยธงเอาไว้เยอะเพราะฉะนั้นธงทั้งหมดเหล่านี้คือสิ่งใดที่เคยทำเอาไว้ในอดีตสิ่งเหล่านั้นก็จะมาเป็นเครื่องหมายปรากฏให้เห็นในตอนท้าย เพราะฉะนั้นพื้นแผ่นธรณีอันตกแต่งด้วยดอกไม้มีกลิ่นหอมนานาชนิดก็เกลื่อนกล่นไปด้วยพวงมาลัยมืดมัวไปด้วยจุนแห่งธูปเรียกว่าควันนี่ตลบไปหมดเลยงั้น พระองค์เสด็จเข้าไปยังต้นปาตลีนั้นก็ลาดสันทัดหญ้ากว้างห้าสิบสามศอกอธิษฐานความเพียรอันประกอบไปด้วยองค์สี่เสร็จแล้วก็ประทับนั่งปฏิญาณไว้ว่าทำปฏิญาณเลยว่า ถ้าหากว่าไม่บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าเพียงใดก็ไม่ยอมลุกขึ้นจากที่นี้เพียงนั้น แล้วก็ประทับนั่งอย่างนี้เนี่ยนะก็หมายความว่าร่างกายจะเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามทีเนื้อและเลือดจะเหือดแห้งไปก็ช่างทำไม่บรรลุไม่ยอมลุกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะ ตอนหัวค่ำหรือตอนเรียกว่าโพลเพลเนี่ยนะพระองค์ก็จัดกองกำลังกำจัดกองกำลังมารพร้อมทั้งตัวมาร พระองค์ทรงทำมรรคญาณทั้งสี่ให้เกิดขึ้นตามลำดับมรรค มรรคเกิดขึ้นผลก็เกิดในลำดับเป็นอนันตระปัจจัยเนี่ยนะ แล้วก็หลังจากได้มรรคสี่ผลสี่ปฏิสัมภิทาสี่ญาณที่กำหนด นะกำเนิดสี่จตุโยนิปริเฉทกญาณญาณที่กำหนดกำเนิดสี่ญาณที่กำหนดว่าสัตว์ที่เกิดในครรภ์สัตว์ที่เกิดในไข่สัตว์ที่เกิดในเถ้าไคลและสัตว์ที่เป็นโอปปาติกะ แล้วก็พระองค์ก็มีญาณที่กำหนดรู้คติทั้งห้ากำหนดรู้นรกและทางที่ทำให้ถึงนรกกำหนดรู้เดรัจฉานและข้อปฏิบัติเพื่อให้เกิดเป็นเดรัจฉานกำหนดรู้จากเปรตและพฤติกรรมที่ทำให้ไปเกิดเป็นเปรตความเป็นมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์หรือทางหรือข้อปฏิบัติเพื่อความเป็นมนุษย์เทวดาทั้งหลายรวมทั้งพรหมทั้งข้อปฏิบัติไปสู่เทวดาและพรหม เรียกว่าญาณที่กำหนดรู้คติห้าและเวสารัชญาณสี่ญาณที่ทำให้พระองค์ถึงความเป็นผู้แกล้วกล้าองอาจคือญาณที่ ทำให้พระองค์ถึงความโสมนัสเต็มที่สี่ประการและอสาธารณญาณญาณที่ไม่สาธารณะทั่วไปแก่สาวกทั้งหลายและพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย อันนั้นก็คืออะไร อาสยานุสยญาณอินทรียโปรปริยติญาณมหากรุณาสมาบัติญาณยมกะปาฏิหาริยญาณสัพพัญญุตญาณและอนาวรณญาณและพระพุทธคุณทั้งสิ้น ที่ไม่ได้ยกมากล่าวอย่างอื่นอีกมากมาย พุทธคุณทั้งมวลเนี่ยก็อยู่ในพระหัตถ์ทั้งหมดเนื่องด้วยอาวัชนะของพระองค์ พระองค์ก็มีความดำริบริบูรณ์คำว่าดำริแปลว่าความปรารถนาแห่งใจที่พระองค์ได้ตั้งเอาไว้ความปรารถนาเหล่านั้นทำให้พระองค์สมความปรารถนาแล้วพระองค์ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าสมความปรารถนาแล้วประทับนั่งเหนือโพธิบัลลังก์ เปล่งอุทานว่าอเนกชาติสังสารังเป็นต้นเนี่ยนะ